กราบสวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะเป็นรีวิวอัปเดต blank gun นะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้เลยที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ มาแล้วนะจ๊ะ มาครบทุกสี เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ เรารีวิวไปมีแต่แถบบนนี้นะมันจะมาแต่ ประกับไม้แท้นะครับ คือตอนนั้นที่เข้ามาในไทยนะครับ ที่เรารีวิวไปเราก็จะบอกว่ามีแค่ไม้นะครับแต่ตอนนี้กลับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นโมเดล ประกับสีดำพลาสติกนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาลายไหนนะฮะตอนนี้มาครบทุกสีเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ได้จากโรงงานก็ อย่างที่รู้กันผม หยิบมาสักกล่องหนึ่งก่อน เป็นแบบนี้นะครับ คือเราแกะมาเนี่ยเพื่อนๆครับ มันก็จะได้อย่างนี้2แม็กนะครับ ได้2แม็กและแม็กอีกแม็กอีกตัวอยู่นี่นะ1ปืน2แมกกาซีนแล้วนะครับ ได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะฮะได้โฟม ดันทรงมาเหมือนเดิมครับ งานจากรีเทตุรกีเป็นผู้ผลิตปืนจากโรงงานรีเทนะรีเทนี่ก็ขายกันมา หลายนะครับ หลายรุ่นแล้วนะ หลายปีแล้วนะฮะก็เข้ามาในไทยได้ระยะใหญ่พักใหญ่แล้ว เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ราคาปืน ไม่ว่าจะเป็นสีดำกิฟพลาสติกสีดำหรือจะเป็นประกับไม้แท้ๆตัวนี้นะครับ ราคาเท่ากันทุกคนครับ โปรโมชั่นเดิม แต่ตอนนี้คุณสามารถนะครับ คุณเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาลูกกระสุนแบบไหนนะฮะ ตัวนี้ 430 บาร์ ตัวนี้ 450 บาร์จากยาสนะฮะ ก็ 1 กล่องก็จะบรรจุไปด้วยลูก blank gun นะครับ 50 นัด ลูก blank gun ก็คือลูกขนาด 9 PAK นะครับ หัวจุกสีเขียวนี้ก็คือเป็นพลาสติก เป็นจุกพลาสติกนะครับ เวลายิงไอหัวจุกสีเขียวนี่ก็จะถูกเปิดออกบานออก นะครับ สิ่งที่หลุดออกจากลูกไปก็จะเป็นแค่ flash blank หรือประกายไฟที่ออกจากทางปากกระบอกปืนเท่านั้นนะครับ ออกจากทางปากกระบอกปืนเท่านั้น เลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นลูกกล่องแดงหรือจะเป็นกล่องดำที่เป็นบูกาตี้ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ จุกสีเขียวเหมือนกัน ครับ ราคาปกติแล้วกล่องละ 1,200 บาทนะครับ มี 50 นัด แต่โปรโมชั่นนะฮะ โปรโมชั่น เดิมเลย โปรโมชั่นเดือนนี้เหมือนกัน จนกว่าสินค้าจะหมดก็แถมไป 1 กล่อง แล้วล็อตนี้ได้แม็ก2ตัวนะครับ ล็อตที่แล้วก็แม็ก2ตัวนะ แต่ว่ามีเฉพาะประกับไม้นะครับ ก็เป็นแม็ก2ตัว ลูก1กล่องนะครับ ตามนี้ เพื่อนๆครับ กติกาของเราง่ายๆเลยฮะ เพื่อนๆชอบสีไหนนะครับ ชอบสีไหน หรือชอบประกับตัวไหน ก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้กล้องค่อยๆแพลนแล้ววางไปทีละตัวทีละตัวนะครับ อย่างตอนนี้จับอยู่ที่สีดำเพื่อนๆอยากได้สีดำตัวนี้ นะฮะ แคปหน้าจอนะครับ หรืออยากได้สีดำประกับดำ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแคปหน้าจอได้ อันนี้ก็เป็น มันวาวๆนี่เป็น น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันเพราะว่า ผมใส่ซิลิโคนไปนะเป็นซิลิโคนไปอย่างนี้ เขาก็จะเลเซอร์ ยิงลายล่องลึกมานะครับ Beretta Rete ฝั่งนี้ก็จะสกรีนนะครับ สกรีนเลเซอร์ล่องลึกลงไปที่เนื้องานนะครับนี่ประมาณนี้ ได้2แม็กเช่นเดียวกัน อ่ะ นี่สีดำนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ก็วิธีการสั่งซื้อ ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆครับ แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อนๆสนใจตัวไหนก็แคปหน้าจออย่างตัวนี้เป็นสี เงินเงานะครับสีเงินเงาสีเงินเงาประกับดำ เลเซอร์ล่องลึกมาอย่างสวย เงินเงาประกับดำนะครับ โอเคนะครับอันนี้ สีเงินเงาประกับไม้แท้1ปืน2แมกกาซีนเช่นเดียวกันจะเอา ลูกกล่องแดงหรือกล่องดำบอกได้หมดนะครับเรามี แถมให้ฟรีนะครับสำหรับปืนโปรโมชั่นนะ1ปืน2แมกกาซีน 7,600 บาท คือจริงๆเราขาย 7,500 บาทครับขออีก100มาเพื่อเป็นค่าบรรจุภัณฑ์ค่าแพ็คค่าขนส่งให้นะครับก็คือชำระแค่ 7,600 บาท มีครบทุกสีมีครบทุกสีมันจะมีสีสีที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เป็นสีเงินเงานะมีสีดำสีเงินเงา อันนี้สีบอลเงินใช่ไหมฮะเรียกสีไว้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีซาตินอย่างเงี้ยจะมีสีสี ถ้าชอบตัวนี้ก็แคปหน้าจอได้ครับ ราคาเดียวกันหมดเลยนะฮะ ของมาครบแล้วทุกสี ทุกสี นี่สีไว้นะครับสีบรอนเงิน บรอนเงิน ราคาไม่แพงแล้วนะปืนแบงก์กันนะครับราคาไม่แพงแล้วอันนี้สีบรอนทอง บรอนทองก็สีซาตินนะฮะสีซาติน บรอนทองบรอนเงินบรอนทองเนาะ ปืนแบงก์กันคือปืนอะไรนะครับปืนแบงก์กันคือปืนที่ใช้ในการ ประโยชน์ของมันนะครับใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแสดงหนังใช้ในการฝึกซ้อมรบของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับใช้เรามีคลิปอยู่นะที่พี่ๆเขาไป เขาเรียกว่าฝึกซ้อมรบนะฮะของตำรวจ ใช้ในการเข้าชิงตัวประกันอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ในการจำลองเหตุการณ์ใช้ในการแสดงหนังเป็นหลักนะในไทยตอนนี้เข้ามาขายกันในหมวดหมู่ของประเภทสิ่งเทียมอาวุธนะครับหรือปืนที่เขาเรียกว่าปืนจำลองนะครับ ผู้ซื้อต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แสดงสำเนาบัตรประชาชนในการซื้อนะครับแสดงสำเนาบัตรประชาชนในการซื้อ ทางร้านจะขอเก็บข้อมูลเอกสารของคุณลูกค้านะครับ เป็นสำเนาบัตรประชาชนไว้นะครับ เพื่อ เขาเรียกว่าเก็บไว้เทียบกับหมายเลขตัวปืนที่เขามีหมายเลขมานะครับ ตัวปืน blank gun พวกนี้เขาจะมี serial number มานะฮะ ยิงมาตรงที่เฟรมกับตรงลำกล้องนะครับ เพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงตามข้อกฎหมายเลยนะพวกนี้นะมีทุกกระบอกนะครับ เพราะว่า เรานำเข้ามาเนี่ยทางผู้นำเข้าทำการเสียภาษีเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ มีการตรวจสอบ ปืน blank gun เข้ามาอย่างถูกต้องจากศุลกากร แล้วก็ ทางกรมการปกครองนะครับอนุญาตให้นำเข้าอย่างถูกต้อง นะครับ ทางร้านของเราผู้ขายก็มีใบอนุญาตขายใบป.5 อย่างถูกต้องนะครับ เวลาขายทางร้านก็อย่างที่บอกครับ ขออนุญาต เก็บชื่อผู้ซื้อนะครับ เลขบัตรประชาชน แล้วก็ขนาด รุ่นปืน สีตัวปืน แล้วก็ขนาดลำกล้องนะครับ หมายเลขตัวปืน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำเตือนเกี่ยวกับปืน blank gun นะครับ สิ่งเทียมอาวุธหรือปืน blank gun ผู้ซื้อต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วก็ ไม่ ในข้อแนะนำก็คือ ไม่ควรยิงใส่สิ่งมีชีวิตหรือสิ่งของที่ มีระยะนะครับ ต่ำกว่า 1 เมตรนะครับ ความหมายคือมันมีเขาเรียกว่ามี flash blank หรือมีประกายไฟออกจากทางปากกระบอกนะครับ เขาก็จะเตือนจากทางโรงงานเลยว่า ควรจะยิงไปในทางที่ทางที่ไม่มีคนนะครับ ยิงไปในใช้ในการบันเทิงนะครับ อาจจะยิงเอาพูดตรงๆว่าถ้ายิงขึ้นฟ้าก็จะมีแค่แสง flash blank ออกทางปากกระบอก มีลูกกระสุนดีดออกจากทางด้านข้างนะครับ ข้างลำกล้องนะครับ เหมือนระบบการขัดกรระบบการใช้งานเหมือนกับปืนจริงทุกอย่างนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ข้อดีของปืน blank gun ก็คือมันจะไม่มี ตัวเขาเรียกว่าอะไรหัวกระสุนหลุดออกมานะครับ เพราะว่าตรงลำกล้องของปืน blank gun เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าจุก safety อยู่ แล้วก็จะมีก้านเหล็กถักถักถักอยู่ในลำกล้องนะครับ แล้วลำกล้องตัวปืนจะติดกับเฟรมล่างนะครับตัวลำกล้องนี่จะติดกับเฟรมล่างของปืนนะจะถอดออกมาได้แค่สไลด์เพื่อถอดออกมาล้างแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะเป็นปืนที่ปลอดภัยจากโรงงานเข้ามานะครับ อุตสาหกรรมปืน blank gun ตอนนี้ก็ผลิตกันเยอะนะครับทำขายกันเยอะทางแถบประเทศตุรกีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองการซื้อขายของที่ร้านก็จะทำเป็นฟอร์มของที่ร้านให้คุณลูกค้ากำกับ ระหว่างเดินทางส่งไปให้คุณลูกค้าด้วยที่กระบอกเลยนะครับ ต่อไปเป็นรุ่น อันนี้จบนะ ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ 6 แบบหรือว่า 4 สี8ขออภัย4แบบ8 ลาย 8 แบบนะครับ8แบบ มี 4 สี 8 แบบนะครับ เลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนนะอันนี้ก็คือ 7,600 บาท นะครับแถมลูก1กล่องแล้วก็ รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะฮะรายละเอียดเราบอกไปแล้วว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ ต่อไปเป็นตัวนี้ ที่มาวันนี้อีกหนึ่งรุ่น มาครบทุกสีเหมือนกันนะครับ อันนี้ครบทุกสีเลยนะ เป็นรุ่นที่ เล็กที่สุด แล้วก็อมตะนิรันดร์กาลที่สุด เพราะว่าเป็นงานจากค่ายโซรากิโซรากินี่ก็ขายกันมาพร้อมๆกับรีเทนะฮะขายมา ในไทยเนี่ยประมาณ 4-5 ปีแล้ว แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนรู้จักเยอะที่สุดคือ 906 906 ตัว 906 ก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันเล็กนะครับ ขนาดเท่าประมาณนี้นะครับ ขนาด subcompact เล็กๆนะครับ แมกกาซีนบรรจุแถวเดี่ยว 5 นัดนะครับ6 นัด 6 นัดตัวนี้นะ แล้วก็เป็นรุ่น 906 มีระบบ safety อยู่ตรงนี้นะครับ safety อยู่ที่ไกลก็ เป็นแบบไกซิงเกิลนะครับ ไกซิงเกิล เล็กมากเล็กมาก ในกล่องก็จะมี 1 ปืนกล่องเป็นกล่องแบบนี้น่ารักน่ารักอย่างนี้นะ1ปืนแล้วก็1แมกกาซีน มีตัว ล้างลำกล้องมาให้มี จุก ยิงผู้แสงมาให้สำหรับโซลกินะครับ มีแค่นี้เลยในกล่อง แล้วก็สีที่มาวันนี้ สีมาทั้งหมด ถ้า 906 นะเพื่อนๆครับ จะมีทั้งหมด 5 แบบ แล้วก็จะมี 2906 แซมมา 1 ตัว นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 สี ตัวนี้จะเป็นสีเงินเงา นะครับ สีดำเงินเงา โซลกิ 906 อ่ะโปรเดียวกัน เราจัดให้ในราคา 8,500 นะครับ ตัวปืนนะ มันจะแพงนิดนึงนะครับ เพราะเป็นงานมีเกรดนะตัวนี้นะ แล้วก็แถมลูกไป 1 กล่อง นะครับ แถมลูก 1 กล่องนะ 906 ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสี ไททัน สีไททัน บรอนเทานะบรอนเทา 906 เล็กน่ารัก นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอได้นะฮะ แถมลูกให้1กล่องเหมือนกัน แล้วตัวนี้ ตัวนี้ เจ๋งอยู่นะครับ สีเงินเงาลายไทยเนี่ย เขาเรียกกันว่าอย่างนั้นนะ <laughs> แต่จริงๆมันคือลายที่เขาทำลวดลายมาตรงสไลด์นะครับ เป็นตัวหนังสือมีลวดลายสีทองมา ตัวนี้นะครับ ราคาเดียวกันครับเพื่อนๆครับ 8,500 ครับ 8,500 แถมลูก1กล่อง กล่องละ 1,200 ก็แถมให้ ตัวนี้เป็นสีไวท์นะครับ หรือว่าสีบรอนเงิน บรอนเงินนะครับ สีไวท์ ราคาเดียวกันนะฮะ 8,500 บาท แถมลูกให้1กล่อง สุดท้ายสีบรอนทอง นะครับ สีซาตินหรือสีบรอนทองนะครับ สีบรอนทอง ฟึบนี่ ราคาเหมือนกันครับ ราคาก็ใช้บัตรประชาชนในการซื้อเนาะ ผู้ซื้อต้องอายุ 20 ปีนะครับ บรรลุนิติภาวะแล้วนะ แล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ 906 นะ แต่นี่มันคือรุ่น 2906 ก็คือตัวสไลด์เขาจะ ออกเหลี่ยมๆหนาๆนิดนึงนะครับ ลองดู 906 เทียบกัน 906 แป๊บนึงนะ ผมน่าจะ เอามาละ แต่ ผมลืมเปิดให้ดู มีอีกสี ผมก็ว่าลืมแล้วทางนี้ครับ กล้องมาทางนี้ครับ มีอีกสีหนึ่ง ดันลืมเปิด เอาของมาวางนะ ผมก็มันขาดอะไรไป สักครู่นะฮะ เดี๋ยวมันจะตก วางก่อน นี่ มา มันขาดสีดำ2906 มีสีดำใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เป็น906นะฮะ สีดำ นี่มา สุดท้ายเลยตัวนี้ตัวสุดท้ายสีดำแล้วก็เดี๋ยวมาดู2906กับ906นะเพื่อนๆครับ ตัวบน 906 ไอตัวล่างคือ2906หน้าตาเหมือนกันไหมเฟรมล่างนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ต่างแค่สันสไลด์บน906มันจะเว้าลงไปอย่างนี้แต่ถ้า2906มันจะเต็มเหลี่ยมไปเลย นะครับ หน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับในมีเหล็กเนี่ยมีเหล็กถักก้านอยู่ในลำกล้องนะครับ เห็นชัดเจนเลยยี่ห้อนี้นะครับลำกล้องไม่มีเกลียวนะครับมีก้านเหล็กถักอยู่ข้างในสิ่งที่เล็ดลอดออกมาจากทางปากกระบอกลำกล้องได้ก็จะมีแค่แสงไฟเท่านั้นแฟลชแบงค์นะครับ เนี่ยต่างกันแค่นี้เอง ก็มีแค่นี้นะครับแต่ราคา ทั้ง6ตัวนี้ทั้งหมดนี้นะเท่ากันหมดนะครับให้โปรเดียวกันแล้วก็เลือกลูกกระสุนได้ ว่าจะเอาลูกกระสุนตัวไหนนะครับ เอาละบางคนก็ชอบกล่องดำนี้บางคนก็ชอบตัวนี้นะครับ ได้หมดราคาเดียวกัน และเรามาที่ตัวนี้ ตัว 917 TD นะครับ ก่อนหน้านั้นเราขายอยู่ โอ้ผมเคยขายอยู่ที่ 15,000 13,000 12,000 สุดท้ายแล้วตอนนี้เราจัดโปรนะเพื่อนๆนะ ใครดูรีวิวไปเราเพิ่งปล่อยรีวิวไปเดือนก่อน จากที่เราเคยขายอยู่ 8,900 9,900 นะเราจัดโปรโคตรแรงเลยเพื่อนๆนะครับเท่ากับ retail เลย 7,600 บาทแถมลูกให้อีก1กล่อง นะครับ 7,600 บาทแถมลูกไปอีก1กล่อง เป็นโปรนี้นะครับงานจากค่ายโซรากินะฮะ 917 TD ทรงโมเดลทรงก๊อก17นะครับ เหมือนเดิมครับผู้ซื้อก็แสดงหลักฐานบัตรประชาชนในการซื้อนะครับซื้อออนไลน์ก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งมาในแชทนะครับเราจะคุยกันผ่าน Facebook กับ Line นะครับแต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR Code ปรากฏขึ้นนะครับ 7,600 บาทแถมลูก1กล่อง และ ที่กลับมา ตอนนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เอาลงมาตรงนี้ไหม นี่ครับ แล้วก็นี่เลย น้องนัด นี่ครับ ก็เป็นตัว P320 สีดำ เพิ่มเข้ามาแล้ว1ปืน2แมกกาซีนนะครับจากโรงงานซิก ลิขสิทธิ์นะตัวเดิมนะตัวลิขสิทธิ์ก่อนหน้านั้นมี ของอีกบริษัทหนึ่งเอาเข้ามานะครับซึ่ง ทางของ ตัวนั้นที่เข้ามามันจะพิมพ์ตรงนี้ว่า P320 นะครับมันจะไม่ได้เป็นโลโก้คำว่าซิกปรากฏว่าไม่ชอบกันนะครับ คุณลูกค้าไม่ชอบกัน เขาชอบโลโก้คำว่า Sig Sauer อย่างนี้นะครับตรงด้ามก็ Sig Sauer ตรงสไลด์ตรงนี้ก็เป็น Sig Sauer นะ P320 ส่วนหลังสีขาวส่วนหน้าสีแดงนะครับ1ปืนได้2แมกกาซีนนะครับ แล้วก็มีแส้ล้างลำกล้องมาให้อันนึง โปรเดิมครับเราให้ไปเท่ากันครับ 7,600 บาทแถมลูก1กล่องสีดำวันนี้เรามาแจ้งข่าวว่ามาแล้วนะครับแล้วก็ตัวสีทรายเช่นเดียวกัน เขาจะไม่แถมน้ำยาทำความสะอาดมาให้แล้วนะครับปกติมันจะมีขวดใสๆตรงนี้มีลูกค้าถามหลายคนมาว่า เฮ้ยพี่อันนี้มันเอาอะไรของเราออกเปล่าไม่ได้เอาออกนะโรงงานไม่ได้ให้มาแต่ก่อนหน้านั้นเขาให้น้ำยามาแต่เขาให้แม็กมาตัวเดียวแต่รอบนี้เราได้แม็ก2ตัวนะครับ โลโก้ Sig Sauer นะครับเหมือนกันนะฮะตัวนี้ นี่โลโก้ Sig Sauer เลย ตรงด้ามเช่นเดียวกันนะครับ ด้ามก็เป็น Sig Sauer ตรงสันสไลด์นี่ก็ใช่นะครับ Sig Sauer P320 สีทรายนี่สวยเพื่อนๆครับ สีทรายโคตรสวยนี่สองสีเอาวางเทียบกันเลย แบบนี้ นะครับแล้วก็ ลูกปืนแถม1กล่อง ชอบสีไหนก็แคปหน้าจอนะครับเอารูป วงมาบอกเราก็ได้ว่าชอบสีนี้สีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดนะครับรายละเอียดก็คือซื้อยังไงอะไรยังไงนะเดี๋ยวเราจะมี ส่งไปให้ในแชทนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับวันนี้เราก็มีรีวิวอัปเดตสินค้าแต่เพียงเท่านี้นะครับประมาณนี้นะวันนี้โดยทั่วไปก็ช่างยนต์มาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรมาบ้างนะครับตามสไตล์ของที่ร้านนะครับอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ อีกทีนึงแต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR Code ปรากฏขึ้นหรือ นะครับเพจที่ร้านนะครับ Facebook ใหม่ของเราชื่อว่าช่างยนต์ BBM4 นะครับอันนี้พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปได้เลยนะครับหรือ จะเป็น Line แอดนะครับ Line แอดเดี๋ยวนะวางนิดนึงนะ @M4 BB Gun Shop นะครับ @M4 BB Gun Shop
มันตกกล่อง
แมวตกลงแมวตกในกล่องนะครับกล่องสินค้าแล้วลงไม่ได้ครับก็เลยโวยวาย นี่นะครับช่างยนต์ BBM4 แล้วก็ถ้าเป็น Line แอดนะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับ @M4 BB Gun Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะแล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือเพจร้านอีกอันนึงจะชื่อเพจนี้ครับหจก เพจนี้เลยนะหจก.M4 BB Gun ลำปางนะครับก็พิมพ์ภาษาไทยเข้ามาได้ครับเพจจะมี2เพจนะครับคือเราใช้เป็นเฟซ เป็น Facebook เพจหลักกับเพจสำรองนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพจโดนโจมตีเยอะนิดนึงนะครับบางทีเราลงภาพปืน เมื่อก่อนเราลงภาพปืนได้เราลงสรรพคุณได้ขนาดน้ำหนักได้ไม่ผิดแต่หลังๆมานี่ AI เริ่มตรวจว่าลงภาพปืนใน Facebook ผิดนะครับก็เลยจะ เริ่มลงภาพ ให้น้อยลงนะครับให้น้อยลงต้องขออภัยด้วยก็ตามนี้นะครับทักข้อความเข้ามาคุยกับเราแล้วเดี๋ยวส่งข้อความส่งภาพคุยกันในแชทใน inbox ก็แล้วกันเนาะวันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับอัปเดตสินค้ามาใหม่สำหรับเดือนนี้แบงก์กันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ